สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนันนิจิคุณคุณเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีที่เองนะครับผมนะวันนี้อยู่กับ ไอ ดี ของคุณแฮปปี้อีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้บังเอิญว่าผมเนี่ยก็นั่งนั่งนึกๆนะครับแล้วเอ๊ะ มันเสือกคิดได้แบบอยู่ๆก็คิดขึ้นมาว่าถ้าอาเนียใส่สกิลเบิลขึ้นมาเนี่ยนะครับลำนำของอาเนียเขาจะติดเยอะแค่ไหนในการเล่นนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ก็เลยเอาอาเนียเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเอามาทำคลิปเนาะแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ได้ไอเกียร์แบบจากไอดีนี้ก็คือเป็นเกียร์บอลชายหาดนะครับที่มีสกิลเบิลนะครับนะไหนๆทางฝั่งของอาเนียเนี่ยเออเขาไม่มี damage skill อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามัน reset skill ถ้ามันออกสกิล buff มันออกสกิลลำนำเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็น reset มันก็เป็นแบบเป็น buff ที่ดีนะครับนะต่อให้ออก buff อย่างเดียวนะก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับต่อให้ออกลำนำอย่างเดียวก็เป็นลำนำที่แบบเป็นสกิลที่ดีนะครับผมนะอาจจะได้เห็นแบบลำนำแปดตัวนะครับเนาะก็คือเอ่อใช้สกิลโยนบอลเนี่ยไปสองรอบติดๆนะครับลำนำแปดตัวนะครับเนาะเราลองคิดง่ายๆครับว่าถ้าอาเนียเนี่ยอยู่กันเยอะๆแล้วสกิลลำนำเนี่ยเขาโยนบ่อยๆขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะครับลำนำมันจะติดเยอะแค่ไหนแล้วก็ลำนำติดสูงสุดอยู่ที่เอ่อสิบสี่วิใช่ไหมอันเก่าสิบแล้วก็ค่าเกียร์อีกสี่วิเป็นสิบสี่วิเนี่ยโอ้โหมันจะเอ่อยิบยับแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันเนาะก่อนอื่นเลยครับเราไปดูใน stage หลักกันก่อนนะครับว่าเอ่อการใช้สกิลเบิลของอาเนียนะครับมันจะมีผลยังไงบ้างนะครับนะดูแบบให้ชัดๆกันก่อนนะครับเอาดูด่านนี้เลย เดี๋ยวให้ศัตรูวิ่งออกมาเยอะๆก่อนนะครับนะลำนำมาดูซิว่าจะติดได้แบบตามที่เราคิดไหมก็คือลำนำทีละสี่ตัวเนี่ยสองรอบก็คือแปดตัวนั่นเองครับผมนะเอออาจจะไม่ใช่แบบแปดตัวในทีเดียวทีเดียวเนาะ ปล่อยมา buff หนึ่งที โยนบอลฮะ บุ๊บเอ้าไม่โดน ไม่โดน ลำนำไปหนึ่งรอบ อันนี้ลำนำ บึ๊บเบิ้ลไหมอ่า skill ไม่เบิ้ลทุกคนโอ้โหน่าน่าเสียดายจังเลย เอาใหม่เดี๋ยวขอแบบ ขอใหม่อีกรอบได้ไหม อ่าขอพัดกลับไปก่อนขอดูแบบ ลำนำตึงๆหน่อยบึ๊บอ่ะหนึ่งรอบครับ ลำนำโยนบอลหน่อยอันเนี้ยปึ๊บอ่ะหนึ่งรอบครับนี่โยนอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บอืมอืมมันดูเห็นไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดขอเอาใหม่อีกรอบหนึ่งขอเอาใหม่เมื่อกี้น้องอาเนียตายก่อนไงอืมเอาใหม่เอาใหม่ โหมันมันเห็นไม่ค่อยชัดเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งมาวิ่งมาเลยแล้วอาเนียวิ่งมาไม่ใช่อาเนีย ศัตรูวิ่งมาก่อนให้ศัตรูวิ่งมา ปล่อยอาเนียมา ปึ๊บ buff ไปหนึ่งที ลำนำไหม ยังยังยัง buff อยู่ยัง buff อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว buff เยอะไปแล้ว อ่ะโอ้ยน้องน้องยังไม่ได้ปาบอลเลยอ่ะปาบอลไป พึบ อีกรอบหนึ่ง โอ้ไม่ติดไม่ติด skill เบิลไม่ติดฮะนี่บอล เฮ้ย ชุบอ่านี่บอลอีกรอบหนึ่งเฮ้ย ชุบนี่เป็นไงโอ้โหลำน้ำติดเยอะเห็นไหมเฮ้ย ชุบนี่ติดไปอีกทีหนึ่งเฮ้ย บึ๊บโอ้โหโอ้โหท่านใน พี วี พี มันติดดูข้างหน้าลำน้ำหมดเลยเอ้ยนี่ติดอีกโอ้โหอาเนียดูดิดูสิอาเนียแบบเราจะเราจะได้เห็นแบบอาเนียลำนำทุกตัวได้ไหม บึ๊บบึ๊บโอ้โห เฮ้ยชุบ โอ้โหเอาสิเดี๋ยวมันยังมันมันยังมีตัวแบบหลุดลำนำอยู่นี่ลำนำลำนำอีก skill เบิ้ลโยนบอล พุยหมดหมด ลำนำหมดครับตอนนี้ โยนไปพึบพึบพึบหมดเป็นของเราหมดครับอืม โอ้ยป้อมแตกเองด้วย ใช้ได้เลย เป็นตามที่เราคิดนะครับถ้าอาเนียออกเอ่อออกออก skill โยนบอลบ่อยๆเนี่ยนะครับลำนำฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโดนแบบเต็มที่กว่านี้นะครับเนาะอันนี้คือเราแค่แบบทดสอบให้เห็นว่าเออมันเป็นทำนองนี้นะครับนะทีนี้ไปดูใน พี วี พี ดีกว่าครับก็แน่นอนครับ ไอ ดี นี้ก็อยู่ในระดับตำนานอีกเช่นเคยนะครับ เราแบบเราเข้าเกมทีไรนี่ก็คือแบบเขาอยู่อันดับห้าสิบกว่าๆตลอดเลยนะครับผมนะแต่พอเราเล่นปั๊บอันดับร่วงเลย <laughs> อ่ะจะยอมแบบจะจะพยายามจะพยายามที่จะเขาเรียกว่าอ่าพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเนาะมา เราลองแบบไม่รีได้ไหมลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะลองเล่นไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะทีมนี้ไม่มีตัวบินเราก็เปลี่ยนเป็นทีมนี้อ่ะโอเคเขาไม่ได้ใช้ตัวกันบิน มาดูสิอาเนียลำนำแบบ skill เบิ้ลอย่างเงี้ยจะได้ไหมแต่น้องอาจจะโดนขัดนะครับจากตัวละครอ่าอย่างตัวโสมอย่างเงี้ยนะครับน้องอาจจะโดนขัดเยอะหน่อย ขอดูสิ อาเนียลำน้ำหน่อยเลี้ยวโยนไปบ่อยๆ โอ้โดน โดนโดนพัดก่อนอมตะนิดนึง ขอแบบขอเห็นโยนบอลแบบพึบๆเลยไหม มีใครโดนลำนำบ้างไหม ขอดูหน่อย ปึ๊บนี่ข้างหน้าข้างหน้าโดนยอฝั่งตรงข้ามโดนหมดเลยนี่นี่ <laughs> เอาสิ โดนลำน้ำหมดครับ วิ่งมาโดนลำน้ำหมดครับ เอ้ย เอาเรื่อง ชนะเร็วขึ้นกว่าเดิมชนะเร็วขึ้นกว่าเดิมเลยอันนี้เราอาจจะแบบเราอาจจะเห็นลำนำไม่อาจจะเยอะหรือไม่เยอะก็ได้เพราะว่าในในการเล่นเนี่ยนะครับเนาะมันบางทีมันใช้ skill บ้างนะครับบางทีมันใช้ item บ้างอะไรกันมันแล้วแต่บุคคลจริงๆนะครับเนาะแล้วก็แล้วแต่เกมด้วยนะครับอันนี้ลองดู ไปเรื่อยๆครับ เนาะ เราวัดกันที่เวลาแล้วกันว่าถ้าเล่นจบเร็วขึ้นได้เนี่ยก็แปลว่าอาเนีย skill เบิลเนี่ยมีผลต่อการเล่นเนาะ โอ้โห แต่ศัตรูที่เราเจอเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆครับแต่ละตัว ลำนำไปโดนโสมหน่อยได้ไหม โอ้ยโหกดไอเทมไม่ทัน อือหือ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 โอ้ฝั่งตรงข้ามใช้โสมโดดมาฮะ ดูสิ ลำนำติดบ้างไหม ปึ๊บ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 อาเนียตายหมดปะเนี่ยอาเนียยังอยู่ไหม อาเนียอาเนียยังอยู่นะอาเนียยังอยู่แต่ว่าโดนบังอยู่ครับ เอาสิเดนจิโดดมาฮะ โดนลำนำของอาเนียสวนกลับไป เป็นไงบ้าง เฮ้ย เอาดิชิว เป็นไงไอเทมใช้ไม่หมดด้วย คือปกติเดี๋ยวเราเล่นไอเทมกันแบบจัดเต็ม เอ้ยจังหวะนี้เดี๋ยวพลิกเกม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเขาใช้อ่าน้ำแข็งหรืออมตะเดี๋ยวเราพลิกเกมได้เราต้องแบบรักษา รักษาคะแนนรักษาอัตราการชนะไว้ก่อน เฮ้ยใช้ไอเทมไม่หมดนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะอาเนีย โหดูดิ ลำน้ำติด เอาสิเราก็ไม่กลัวสิโหตอนนี้หยุดเวลาทำงานแล้วครับฝั่งตรงข้ามก็คือเดือดร้อนแล้วเอออันนี้เกมนี้ที่มันนานเพราะว่าเดนจิฝั่งตรงข้ามครับเขามีเทือกสุดท้ายเนาะนะครับตัวยอด้วยมันก็เลยทำให้เออเกมมันยื้อหน่อย เฮ้ย ชิว ชิวกว่าเดิม เยอะมากไปกันต่อ วันนี้เราแบบเราวันนี้เราขอแบบเก็บ win rate แบบยาวๆได้ไหม <laughs> เอ่อโอ้ยซ่อนเลนก็ไม่อยากพลาดอะ ลองดูซิ แต่ว่าต้องเอากันบินไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าฝั่งตรงข้ามจะมีตัวบินหรือเปล่าเอาซ่อนเลนไปฮะ ไปครับยอ อันเนี้ย โอ้แต่แบบ โอ้จริงๆด้วยมีตัวบินจริงด้วยเอาบุหรี่บนนี้นี่คือเขาเขาค่อนข้างที่จะ โอ้ โหเจอทีมโหดมาก เราเจอทีมโหดมากทุกคนพัดกลับไปนิดนึง โอ้โดนยัดโดนยัดโดนหยุดเวลาด้วยเอ่อเจอทีมหยุดเวลาเหมือนกันครับ นิดนึง อ่ะอันนี้ครับปาบอลหน่อย เหมือนจะแพ้เลยทีมนี้ดูท่า เอ้ย โหแพ้แพ้แพ้โดนลำนำด้วย อือหืออือหือ เอาสิยืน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 อยู่หน้าบ้านกันหน่อยโอ้ยแต่ฝั่งศัตรูเกือบหมดตายเกือบหมดแล้ว แต่ศัตรูตายเกือบหมดแล้วฮะเฮ้ย เฮ้ยจังหวะ จังหวะพลิกนรก จังหวะจังหวะพลิกนรก นี่เราแบบไม่คัดทีมเลยนะนี่เราตีแบบซ่อนเร้นเลยด้วยชนะเหรอ เออฝั่งตรงข้ามใช้ทั้งอ่าเอมิเลียเนาะใช้เอมิเลียแล้วก็รอนทั้งคู่นะครับมันจะเป็นการกระเด็นถอยหลังแล้วก็ stun ของสายว่องไวทำให้ทางฝั่งของสายว่องไวของทีมเราเนี่ยก็จะเล่นยากหน่อยนะครับอย่างเช่นกับปาเองเนี่ยก็จะโดน stun โดนอะไรง่ายหน่อยนะครับเนาะ โอ้ยตัวบินเขาก็ขยันมาตีบ้านจังเลย โอ้โดนหยุดเวลาไม่ไม่นะบ้าน เอื้อ โอ้โห ซ่อนเร้นมันตียากเลยขนาดนี้เนี่ย ไม่นะ โอ้ยเกือบแพ้ไปแล้วครับ เกือบแพ้ไปแล้ว นี่เราตีแบบคนดังทั้งนั้น คือถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วแบบถ้าแบบสมมตินะสมมติคุณแบบแฮปปี้แบบตีกิลเดียวกันไม่ได้หรืออะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้จริงนะครับเนาะ ขออภัยด้วย เฮ้ย อันดับสามสองแล้ววะ เฮ้ย เราจะขึ้นแบบ top สิบได้ไหม top สิบเท่าไหร่ เฮ้ย ถ้าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะขึ้น top ได้ไหม โอเค โห เจอตัวบินอีกแล้ว แต่ไม่เจอรอน ไม่เจอรอนน่าจะสบายกว่าไหม เมื่อกี้เราเจอรอนกับเอมิเลียแล้วมัน stun แบบสายว่องไวเราแบบสุดเนาะ อ่ะลองดูสิ อัพอัพ เอ้ยไม่นะ ไม่นะ เรากด auto แล้ว bot ไม่ bot ไม่กดปล่อยตัวให้เราไม่นะ เราไปยัดหน้าบ้านเขาอย่างนี้เราจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอลองดูแป๊บหนึ่ง โหแล้วป้อมเราโดน โดนตัวบินกำลังกระชากวิญญาณอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โดนตัวบินกระชากวิญญาณโหป้อมเรา อ่ะดูซิดูซิ ชึบ อ่ะตัวบินครับโหหยุดเวลาเราทำงานแล้วครับตอนนี้ โอ้ยเราสู้ด้วยเลือด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันมาแล้ว มันมันมาแล้วโอเค โห เล่นสนุกจังอะ เป็นการจับ ไอ ดี ตำนานที่แบบเล่นโคตรสนุกเลย นะครับนะ อันนี้ขออภัยคุณแฮปปี้ด้วยนะ ถ้าผมตีแบบสเปะสปะหน่อยนะครับ เอ่อรอน ถ้าเราเจอรอน มันอาจจะอาจมันอาจจะเล่นยากหน่อยถ้าเจอรอนเนาะ เอาลองดู นี่เราชนะต่อเนื่องมากี่ครั้งแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เขา win rate กี่ครั้งเนี่ย เขา win rate สิบสี่ครั้ง ถ้าเราแพ้หนึ่งครั้งนี่คือ นี่คือจบอยู่นะ ถ้าเราแบบถ้าเราแพ้เนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันอึ๊บ ขอเปลี่ยนไปเป็นทีมปกติครับ ที่ไม่มีตัวกันบิน อ่า ผมว่าทีมปกติของ ไอ ดี นี้ค่อนข้างจะเล่นสนุกกว่านะครับเนาะ เอาตัวบินมาเสริมแล้วรู้สึกว่าทีมมันแบบมันมันอ่อนลงนิดนึง อย่างว่าแหละ ตำแหน่งภาคพื้นมันหายไปตัวหนึ่งด้วย มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ เอาละฮะ โอ้โห ลำนำไม่ใช่ลำนำ มันจะแพ้เพราะรอนนี่แหละ คิดว่า แล้วรอนฝั่งตรงข้ามอะไร อ่า ยกอะไรกิ่งขนาดนั้นนะ โอเค นะครับเนาะ โอ้ย อันนี้คือลำนำเนาะ ลำนำถ้า ถ้าถูกพัดกลับมาครับ อันนี้คือเป็นอันตรายของลำนำ ถ้าเราแบบ ถ้าเราพัดกลับมาเงี้ย แล้ว เอาแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย โอ้ย ขี้จบเลย โอ้แพ้เลยนะครับเนาะ คือบางทีเราเมื่อเมื่อกี้เราโดนลำนำยัดอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็คือมันหมดเวลาพอดี ก็เลยถูกแบบอัดอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถออกจากบ้านมาได้ โอ้โห ทีมนี้ยังโหดเลยอะ ถ้าไม่โดนรอนยกนะ ผมว่าชนะได้อยู่ โอ้ย เสีย win rate ไปเลยหนึ่งครั้ง อ่ะไม่เป็นไร เล่นอีกมันมือมาก อืม โอ้โห กันบิน ไม่เอาอะไม่อยากเล่นตัวกันบิน ขออีกสักเกมสองเกมแล้วกัน โห เจอรอนแล้วผมว่า ผมว่าเจอรอนเล่นยากนะครับ เพราะว่ารอนมันได้ buff reset แล้วเนี่ย มัน มันจะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า มันจะขัด ขัดฝั่งเราได้ดีหน่อยเนาะ พอฝั่งเราโดนยกไง เฮ้ย เอาเขามีตัวบินด้วยเหรอ ไม่เห็นไม่นะ เมื่อกี้ไม่เห็น โหแล้วบอทฝั่งตรงข้ามใส่ไอเทมมาแล้วขนาดนี้ เอาละ แล้วแชมเปญเขาฝั่งตรงข้าม เอ๊บโอ้โห จบเลย แพ้ละ แพ้ละ โอ้โห โหเจอรอนแล้วเล่นยากมากเลยอะเจอเจออ่าตัวเบบี้โซดาด้วย อืม อันนี้น่าจะเป็น top ใช่ไหม น่าจะเป็นระดับ top โอ้โห ไม่ใช่ว่าลีกตำนานตีใครก็ชนะนะเนี่ย มันมีคนที่แบบคะแนนพันเก้าเดี๋ยวนะ พันเก้าสิบหกอันดับเท่าไหร่อ่ะ ชื่อญี่ปุ่นเก้าห้า อ๋อ เราเจอคนนี้ใช่ไหม โอ้เราเจอ top ตำนาน ใช่ไหม โอ้โหอ๋อ มันมีโอกาสแบบ มาเจอคนที่แบบเป็น top ตำนานด้วยเหรอ อ่ะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอันดับมันไม่ต่างกันกับผมว่า ผมว่ามันมันไม่น่าจะเก่งกว่าเรามาก คิดว่านะ อ่ะ ลองดู ตัดใจลอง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 แบบกั้นใจเล่นดู เมื่อกี้เหมือนเราไปเจออันดับเท่าไหร่เมื่อกี้อันดับสามอันดับสี่ของตำนาน โอ้โห อย่างโหดเลยอะคือแบบ เต็มที่เต็มเหนียวมาก ฝีมือระดับผมนี่มันมันไม่ไหวจริง โอ้กับปะกับปะฝั่งตรงข้ามคิแรงมาก เอาดูสิ โอ้ย โอ้โหสกโอ้โห รอนทำไมแบบยกดีขนาดนี้ รอน ต้องมีแบบต้องมี skill หรือความสามารถแบบที่เกี่ยวกับการเอ่อต่อต้านการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ skill หรือความสามารถต่อต้านฟองสบู่ต้องมีแล้วไหม โอ้ถ้ามันแบบยกอะไรขนาดนี้ด้วยความที่รอนมันได้ reset นะครับจากพรรคพวกด้วยแหละนะครับทำให้รอนเนี่ยมันติด skill ดีกว่าเมื่อก่อนแบบเยอะเยอะมากนะครับแล้วถ้าลองเทียบกันกับเมื่อก่อน ตอนนี้เนี่ยมี reset เข้ามาเพิ่มอย่างตัวอาเนียนะครับอย่างตัวละครอื่นๆที่เป็น reset เนี่ยเขาทำให้รอนมาติด skill ดีขึ้นรอนเนี่ยปกติเขาเอ่อ skill ยกยกเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออกนะครับเนาะเพราะว่า cooldown skill ของรอนเนี่ยมัน สิบสอง วิเลยนะครับนะถ้าได้ reset เข้าไปเนี่ยรอนก็จะสามารถติด skill ฟองสบู่ได้ได้อ่าได้เร็วขึ้นได้ถี่ขึ้นโอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยป้อมเราจะแตกแล้ว โอ้ย รอนอะไรขนาดเนี้ย อืม ผมว่าผมต้องแบบต้องเอารอนกลับมาใช้แล้วแหละผมว่า รอนทำไมแบบ เก่งได้ขนาดนี้แล้วมันยก รอนมันยกจากหน้าบ้านของตัวเองอะมาถึงหน้าบ้านเราอะระยะของรอนมันโคตรจะกว้างเลย นะครับโอ้โหวันนี้ก็ เต็มเหนียวเต็มเหนียว เต็มเหนียวมากบอกเลยเต็มเหนียวมากอันดับสามสิบไปยี่สิบแปดโอ้ top สามสิบแล้วอะโอ้โห นี่เล่นอีกสักสักนิดนึงนี่ก็นี่ก็ top สิบแล้วนะโหเมื่อกี้เราเจอคนไหนนะ เก้าสิบห้าคนนี้ไหมใช่ไหมรูปนี่นี่เราเจอคนนี้ไปนะครับ top สามโอ้โหไปตี ไอเราก็ไม่รู้นะเราไปตี top สามเมื่อกี้คือแบบโอ้โหตึงมากนะครับเนาะอ่ะโอเค สำหรับในวันนี้ครับอาเนียสกิลเบิลก็ผมถือว่าไม่ได้แย่นะนะครับมันมีจังหวะที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหันกลับไปเนี่ยเยอะมากๆนะครับเนาะจังหวะต้นเกมที่เราลำนำได้แบบเป็นแถบเลยเนี่ยทั้งหมดนะก็มีนะครับผมนะเราอ่าถ้าใครดูดูคลิปเนี้ยลองลองสังเกตดูบางเกมเนี่ยเออเราวิ่งไปหาศัตรูได้แบบเร็วมากเราไปประชิดป้อมของฝั่งตรงข้ามได้เร็วมากเพราะว่าลำนำเนี่ยมันติดสี่ตัวถ้ามันติด skill สองรอบก็แปดตัวนะครับตัวอาเนียเนี่ยมันก็เลยแบบสร้างพรรคพวกให้ฝั่งเราได้เยอะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เลยแบบอ่าไม่มีสายพลังเล่นในบางในบางเกมนะเพราะว่าโดนลำนำไปหมดเลยสี่ตัวนะครับนะก็ถือว่าเป็นเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงแล้วกันเผื่อใครอยากจะเอาไปใช้เนาะอาเนียครับลำนำก็ถือว่าดีนะครับนะ เออเหมือนว่าถ้ามันออก skill อ่ะมันมันจะรัวนะครับนะเหมือนอาเนียจะไม่ค่อยตีแล้วนะครับปกติอาเนียเนี่ยทางโจมตีปกติมันก็ไม่ได้แรงมากอยู่แล้วเนาะการที่เราใช้ skill เบิ้ลเนี่ยอาเนียมันก็จะ buff buff เสร็จก็ออกก็ก็โยนบอลโยนบอลเสร็จก็ buff มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะแต่ถ้าใครไม่ชอบเอ่อเผื่อแบบบางคนไม่ได้ชอบให้อาเนียมันมัน buff เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ผมว่าอาเนียเนี่ย buff กับ skill ปาบอลเนี่ยเท่าๆกันนะครับไม่ได้ buff เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้ปาบอลเยอะเกินไปนะ skill มันแบบครึ่งๆนะครับนะแต่ว่าที่เห็นก็คืออาเนียเนี่ยเมื่อเข้าตำแหน่งแล้วเขาปาบอลนะสองรอบมาบ่อยนะครับนะส่วน buff สองครั้งเรื่อยๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยเห็นเท่านะครับนะกลายเป็นว่าดีนะครับเนาะอีกอีกที่หนึ่งที่อืมน่าจับมาใช้นะครับนะใครอยากเล่นทำนองนี้นะครับแล้วก็เอาลองลองลองเอาลองเล่นดูได้นะครับนะจริงๆแล้วมันมีทางฝั่งของ เกียร์ที่ลด cooldown ของ skill ด้วยนะครับนะก็จะออก skill ได้เร็วกว่านี้นะครับนะสำหรับน้องอาเนียนะครับถ้าใครมีเกียร์แปลกๆนะครับก็ลองใส่ดูนะครับนะก็สามารถช่วยให้ตัวละครเราเนี่ยมันได้เปรียบฝั่งตรงข้ามได้พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสิคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณไอดีจากคุณแฮปปี้ด้วยนะครับผมนะไอดีเทพระดับตำนานเลย